สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปสอนรูบิกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป PLL ของ Pyraminx นะครับ ซึ่ง ผมได้จะทำขึ้นเพื่อให้คนที่เป็น beginner เนี่ยค่อยๆ ลดความเร็ว ลดเวลาลงนะครับลดความเร็ว ก็คือว่าเดี๋ยวมาดูกันว่า PLL เนี่ยในส่วนของ last layer เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 5 กรณีนะครับ 5 กรณีนะ สำหรับ PLL ของ last layer นะครับ แบบ beginner เนี่ยจริงๆมี 5 กรณี เดี๋ยวผมจะไล่ทีละกรณีนะครับ เดี๋ยวกรณีนี้ก่อน กรณีนี้ง่ายครับ เป็น 2 ชิ้นครับ 2 ชิ้นนะผมมีวิธีการหมุน แค่ด้านเดียว แต่ว่าหมุนได้หลายแบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ไม่เช่นเอาเลยนะครับ แบบแรกนะครับ แบบ beginner ที่เราเรียนนะครับ ขึ้น ปัด ลงกลับนะครับ แล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นเนาะ อ่ะเอาใหม่นะครับ ขึ้น ปัด ลง กลับ กลับนะครับ แล้วก็เก็บชิ้นนี้ลงลงขึ้นขึ้น อีกรอบอ่ะ ดูใหม่นะครับ 2 ชิ้นเนาะ ชิ้นอื่นถูกหมดเลย สลับแค่ 2 ชิ้นนี้สังเกตว่ามันอยู่กับที่เนาะ นะครับ ขึ้น ปัด ลง กลับ แล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นนะครับ หรือจะหมุนนี้ได้ครับนะครับ ขึ้น ซ้ายลง นะครับ ซ้ายขึ้นนะ แต่ผมจับอย่างเงี้ยขึ้น ปัดลงกลับนะครับ ด้านนี้ก็ได้ หรือว่าลงลงขึ้นขึ้น อยู่ที่ว่าเราเนี่ย ถนัดอันไหนนะครับ อย่างผมจะใช้ด้านนี้นะ ขึ้น ปัดลงกลับ แล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นนะ ไม่ยาก มีอีกวิธีนึงนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ลงลงขึ้นขึ้นก่อนนะครับ ก็คือ ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้นนะครับ แล้วก็มาเก็บชิ้นนี้ เก็บด้วยวิธีการคือ ปัดไปทางขวานะครับ แล้วขึ้น ซ้ายลงนะครับ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง ลงนะครับ ซ้ายลง ขวาลง ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขึ้น ซ้ายลงได้เหมือนกันนะ อันนี้ง่ายนะครับ อันต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่หมุนด้านไหนก็ได้นะครับ สังเกตว่าสลับ 3 ชิ้นนะครับสลับ 3 ชิ้นเนาะ 3 ชิ้น ซึ่งหมุนด้านไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องหมุนด้านใดด้านหนึ่งนะครับ หมุนได้ทุกด้านเลย อันนี้นะครับ แต่จุดสังเกตคือว่าให้ดูด้านหน้านะครับ ที่เป็น 2 สีเนี่ยว่ามัน move ไปทางขวาหรือว่า move ไปทางซ้ายนะครับ ถ้า move ทางขวานะครับ ให้ใช้สูตรปลาปกติก็คือขึ้นแล้วซ้ายนะครับ ปกติ แต่ถ้าเกิด move ไปทางซ้ายให้ขึ้นแล้วหมุนไปทางขวา เดี๋ยวดูกันความแตกต่างนะครับ ดูนะครับ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ลงนะครับ อ่ะ อีกรอบนึง นะครับ ดูใหม่นะครับ ชิ้นนี้มันสลับไปทางขวาเนาะ ก็ต้องขึ้นแล้วซ้ายเนาะ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ลง ง่ายเนาะ เอาใหม่นะครับ ขึ้น ซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายลงนะครับไม่ยากไม่ยาก แต่ถ้าเกิดเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งมาดูกัน เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งจะสังเกตว่าชิ้นเนี้ยมันไปทางซ้ายถูกไหมครับก็ต้องขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาลงเหมือนเป็นสูตรกลับเลยไม่ยากถูกนะครับ ขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาลง อ่ะแค่นี้นะครับไม่ยาก ดูใหม่นะครับ ขึ้นขวาลงขวาขึ้นขวาลง อ่ะอีกรอบหนึ่ง จุดสังเกตก็คือให้ดูด้านหน้าเรานะครับดูด้านไหนก็ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนด้านนะดูว่าชิ้นคู่นี้มันไปซ้ายหรือว่าไปขวานะรับรองว่าคุณจะเล่นเร็วขึ้นอย่างมากนะ ขึ้น ขวา ลงขวาขึ้นขวาลงนะครับอันต่อไป เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาอันไหนก่อนดี เอาอันนี้ก่อนละกัน อันนี้เนี่ยเป็นกรณีที่สามารถทำเสร็จได้ในครั้งเดียวนะครับซึ่งวิธีการหมุนจะมีอยู่2ด้านของกล้องสั่นนะครับ จะมีอยู่2ด้านนะครับคือด้านนี้กับด้านนี้เนาะเอาด้านแรกก่อนดีกว่าด้านนี้นะครับคือจุดสังเกตคือ ดูลายมานะครับนับ1และนับ2นะครับ สังเกตอย่างนี้ก็ได้นะครับค่อยๆสังเกตดูหาวิธีจดจำที่เป็นของตัวเองนะครับจะง่ายที่สุดนะครับถ้าด้านนี้นะถ้าด้านนี้ก่อนขึ้น ซ้ายลงขวานะครับแล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นเก็บชั้นแรกใหม่นะครับ อีกรอบ ดูใหม่นะครับ ขึ้น ปัด ลงกลับแล้วเก็บชิ้นนี้เนาะลงลงขึ้นขึ้น ง่ายไหมเอาใหม่เอาใหม่ ดูนะครับเป็นแบบนี้เนาะขึ้นปัดลงกลับ ลงลงขึ้นขึ้นนะครับ อันต่อไป ถ้าเป็นด้านนี้เนาะ ถ้าเป็นด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นด้านนี้เนาะ วิธีการคือ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นครับ แล้วก็บนขวาครับแล้วขึ้นซ้ายลงนะ อาจจะยากนิดนึงอันนี้แต่ว่าถ้าหมุนได้หลายๆด้านมันก็น่าจะดีนะ อีกรอบนะครับ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นนะครับ บนขวาขึ้นซ้ายลงอีกรอบ ดูใหม่นะครับ ขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้น บนขวา ขึ้น บนซ้ายลงนะครับประมาณนี้ ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมลองคิดกันดีกว่ามันมีไหม อ๋อได้อยู่ ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งก็หมุนได้นะครับผมลองคิดแล้วเมื่อกี้นะครับดูนะครับวิธีการถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งเนาะขึ้น ขวาอ่ะขึ้นซ้ายลง บนขวา ขวาขึ้น บนขวาขวาอ่ะซ้ายลงแล้วก็เก็บครับลงลงขึ้นขึ้นนะครับอันนี้ยากนิดนึง ต้องเข้าใจจริงๆนะครับดูใหม่นะครับวิธีการคือ ซ้ายขึ้น บนซ้ายขวาลงอ่ะซ้ายลง บนขวาซ้ายขึ้น บนขวาซ้ายลงแล้วเก็บชิ้นนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นกลับมา อีกรอบอีกรอบ เป็น Pyraminx ก็คือผมจะตั้งใจสอนมากเนื่องจากผมอ่ะ เคยประสบความสำเร็จในช่วงหนึ่งนะช่วงหนึ่งใหญ่ๆ ประมาณ5ปีอยู่ได้ประมาณ5ปีอ่ะดูใหม่นะครับ ขึ้นนะครับซ้ายขึ้น บนซ้ายซ้ายลงบนขวานะครับแล้วก็ซ้ายขึ้น บนขวาซ้ายลง แล้วก็เก็บนะครับลงลงขึ้นขึ้นกลับ อันต่อไปเป็นอีกด้านหนึ่งเนาะ เป็นตรงกันข้ามนะครับคือกรณีนี้ นะครับไล่ทีละด้านเลยดีกว่าด้านนี้ก่อนนะครับสังเกตว่าขีดมันอยู่ฝั่งขวานะให้เล่นขีดที่2หาวิธีนับของตัวเองแล้วมันจะง่ายนะครับ อ่ะโอเคอย่างนี้เนาะวิธีการคือ ซ้ายขึ้น นะครับ บนขวาซ้ายลงบนซ้ายแล้วก็เก็บนะครับลงลงขึ้นขึ้น นะ ดูใหม่นะครับ ซ้ายขึ้น บนขวาซ้ายลง บนซ้ายแล้วก็เก็บลงลงขึ้นขึ้นอ่ะอีกรอบ หมุนผิดหมุนผิดอ่ะ ดูใหม่นะครับ ซ้ายขึ้น บนขวาซ้ายลง บนซ้ายแล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นเก็บชั้นแรกปกตินะครับถ้าใช้วิธีเก็บแบบที่ผมสอนใน beginner ก็เสร็จนะอ่ะอันต่อไป ด้านนี้บ้างครับ ด้านนี้ก็คือเป็นขีดที่2นะผมรับขีดที่2ในความเข้าใจของผมอะในความเข้าใจของผมนะ วิธีการคือ ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้นนะครับ บนซ้ายนะครับ ขวาขึ้นบนขวาลง ยากนิดนึงอันนี้ยากนิดนึง อ่ะต่อ อีกรอบนะครับ ซ้ายลง ขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้นบนขวาลงนะ อีกรอบอีกรอบ นะครับอย่างนี้เนาะสังเกตของตัวเองนะครับซ้ายลง ขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น บนซ้ายขวาขึ้นบนขวาลงนะ ถ้าเป็น อันด้านนี้นะครับด้านนี้เนาะ วิธีการ ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงนะครับ แล้วเก็บปกติลงลงขึ้นขึ้นนะครับ อีกรอบอีกรอบ ดูใหม่นะครับเนาะเก็บด้านที่หน้าแตกต่างที่สุดเลยนะ ดูนะครับ ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงนะครับ แล้วเก็บลงลงขึ้นขึ้นหมุนหาสี อ่ะ อีกรอบนึงนะครับ ดูนะครับ ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงนะครับ แล้วเก็บลงลงขึ้นขึ้น แค่นี้เอง อันนี้ไม่ยากสอนทุกด้านทุกมุมเลยนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์กับคลิปนี้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ตั้งใจเป็นพิเศษเลยนะครับ เพื่อทุกๆคน หวังว่าจะประสบความสำเร็จกันแล้วพบกันถ้ามีโอกาสนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ